นี่ครับวันนี้ก็ หลวงปู่ผลนะครับครูบาอาจารย์ผมนี่วันนี้ก็ปิด นี่ครับ ปิดน้องไปใครมีหลวงปู่สวยๆนะครับจะย่อยจะหลักก็ทักมาหาผมนะครับบอยบ้านใหม่พระเครื่อง fc ยินดีรับเช่านะครับ ถ้าเป็นแบบย่อยๆไม่สวยก็ยังไม่รับนะครับ อืม วันนี้ได้แค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับนี่ ขอบคุณเพื่อนๆน้องๆมากๆนะครับ เอ่อ ขอให้มีศรัทธานะครับเชื่อ ในวัตถุมงคลหลวงปู่นะครับและสิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตแน่นอน นะครับลองใช้ลองแฝน นะครับความคิดของผมนะ ไม่ใช่ไปเก็บพระหลวงปู่นี่ต้องแฝนแล้วรัตนา ติดตัวรัตนานะครับ พี่ความคิดของพี่นะก็เหมือน มีมีของอ่ะ ไม่ใช้ไม่เก็บก็เหมือนกับ บ้านที่ปิดไฟอ่ะไม่เปิด พอเปิดปั๊บก็ได้ใช้แสงสว่างใช่ไหมก็ได้มองเห็น
ครับพี่
เหมือนพระพระไม่ได้ใช้ไปเก็บนี่ พุทธคุณก็ไม่ได้ใช้แสงสว่างก็ไม่เกิดพลังก็ไม่เกิด
ใช่จริงเลยพี่
อ่า
ชอบเลย
พลังก็ไม่เกิด พอพลังเกิดธรรมะก็ใช้ธรรมะนำทาง นะครับแล้วคาดปลอดภัยปกป้องป้องกัน คุ้มครองนะครับอย่างน้อยเราก็ระลึกถึง เวลาที่เราจะทำชั่วหรือทำไม่ดีเนี่ยเราคิดถึงครูบาอาจารย์ที่เรานับถือมันก็ช่วยระงับช่วยยับยั้งได้ จากที่เราคิดจะทำ มันอาจจะเปลี่ยนใจได้
ครับ
นะครับแล้วสิ่งที่ผ่านมาเนี่ย ประสบการณ์ที่เกิดมากับตัวเอง ใช้หลวงปู่ตลอดกับหลวงพ่อเงินตลอด นะครับ โอเคนะครับก็ฝาก ครูบาอาจารย์ผมด้วยหลวงพ่อผลวัดเทียนดัดนะครับสวัสดีครับวันนี้คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่วันนี้ก็โชว์สิบทัศ หลวงพ่อเงินวัดดอยยายหอมเนื้อผง พุทธคุณนะครับ ตรงนี้แท้เลยเห็นไหม ดูง่ายเลย โอเคนะครับสวัสดีครับ